ธรรมปริทัศน์สอง อธิบายธรรมวิภาค ปริเฉทที่สองโดยพระธรรมเมธาภรณ์ และแบบจิต ญาโนทัจกะหมวดสิบเรื่อง สัทธรรมสิบ หรือโลกุตตรธรรมเก้ากับปริยัติธรรม สัทธรรมในที่บางแห่งท่านแบ่งไว้เป็นสามคือ ปริยัติสัทธรรม ปฏิบัติสัทธรรมและปฏิเวปฏิเวทสัทธรรม ปริยัติสัทธรรมคือข้อที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ทางประสาทสัมผัสของตน และแม้แต่การนำไปพินิจพิจารณาจนเกิดความเข้าใจ ส่วนปฏิปฏิบัติสัทธรรมคือการนำเอาสิ่งที่ศึกษาเล่าเรียนนั่นเองเอามาลงประพฤติ ลงมือปฏิบัติ และปฏิเวทสัทธรรม คือผลที่เกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติ อาจทำความเข้าใจได้ง่ายว่า ปริยัติสัทธรรมเหมือนการเรียนวิธีการทำอาหาร ปฏิปัติสัทธรรมเหมือนการปรุงอาหารและรับประทานเข้าไป ปฏิเวทะ เหมือนกับการได้รับรสอร่อยของอาหารเหล่านั้น หรือเปรียบว่าปริยัติ เหมือนการศึกษาวิธีซักผ้า ปฏิบัติก็เหมือนการซักผ้า ปฏิเวทะเหมือนกับผ้าที่สะอาดแล้ว หรือเปรียบว่าปริยัติก็คือการเรียนรู้วิธีการรักษาโรค ปฏิบัติคือการนำยาไปบำบัดขจัดโรค ปฏิเวทะคือความหายจากโรค เป็นอาการต่อเนื่องกันเกิดขึ้นในสิ่งเดียวกันนั่นเอง แต่ปฏิบัติไปคนละกรณีกัน สัทธรรมบางครั้งก็เรียกว่าเป็นตัวแทนพระศาสนา ซึ่งในตอนต้นๆก็เรียกว่าศาสนาบ้าง ตอนตอนต่อมาก็เรียกว่าสัทธรรม ตอนหลังก่อนพุทธปรินิพพานก็ทรงใช้คำว่าธรรมะและวินัยหรือธรรมวินัย เมื่อเรามาสังคายนาครั้งที่สามและ เรียกว่าพระไตรปิฎก แต่ว่าที่จริงเป็นการพูดถึงเรื่องเดียวกัน แต่สัทธรรมในที่นี้ท่านหมายเอาปฏิเวทะ คือผลที่เกิดขึ้นจากการประพฤติปฏิบัติทั้งเก้าข้อ กับปริยัติสัทธรรม คือการศึกษาเล่าเรียนรวมแล้วก็คือโลกุตตรธรรมเก้ากับปริยัติธรรมหนึ่ง โลกุตตรธรรมเก้าคือโสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล สกทาคามิมรรค สกทาคามิผล อนาคามิมรรค อนาคามิผล อรหันตมรรคและอรหันตผล และนิพพาน คือการดับเพลิงกิเลสและเพลิงทุกข์ของพระอริยเจ้าทั้งหลาย ปริยัติสัทธรรมนั้นคือเรื่องที่ต้องศึกษาเรียนรู้หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้ ในการศึกษานั้น จงจำแนกการศึกษาของบุคคลไว้เป็นสามประเภทคือ หนึ่ง อะละ คัตทูปมะปริยัติ คือการเรียนในลักษณะของงูพิษ ต้องการจะนำไปโต้ตอบวาทะเอาชนะคะคานซึ่งกันและกัน สอง นิสรณปริยัติ คือการศึกษาเพื่อนำตนให้หลุดพ้นจากอำนาจของอบายมุขความชั่วกิเลสและความทุกข์ในสังสารวัฏเป็นต้น สาม พันธาคาลิกะปริยัติ คือการศึกษาของพระอริยบุคคลซึ่งท่านจะต้องฟังธรรมะที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง เช่นพระอานนท์ท่านบรรลุโสดาบันแล้วแต่ก็ต้องฟังเทศน์ทุกกัน พระสารีบุตร พระ โมคคัลลานะท่านก็บรรลุอรหันต์เป็นพระอรหันต์แล้วท่านก็ต้องฟังฟังในฐานะเหมือนขุนคลังคือรักษาทรัพย์สมบัติเอาไว้ให้คนอื่น พระอรหันต์ทั้งหลายท่านก็ต้องศึกษาเหมือนกันแต่ศึกษาเพื่อนำไปสั่งสอนบอกกล่าวชี้แจงถึงหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงเอาไว้ ในที่นี้ท่านก็รวมไว้เป็นสัทธรรมสิบประการ ซึ่งอันที่จริงแล้วเป็นการขยายสัทธรรมสามประการออกไปคือ ปริยัติสัทธรรมได้แก่เรื่องที่ทุกคนจะต้องศึกษาเมื่อศึกษาไปแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ เป็นปฏิปัติสัทธรรม พอปฏิบัติไปแล้วถึงจุดหนึ่งท่านก็เข้าถึงโลกุตตรธรรมทั้งเก้าอันเป็นส่วนแห่งปฏิเวทสัทธรรมที่แท้จริง สัทธรรมสามกับสัทธรรมสิบจึงเป็นการพูดถึงเรื่องเดียวกัน สำหรับรายละเอียดของโลกุตตรธรรมทั้งเก้าได้กล่าวไว้เรียบร้อยแล้ว ในหมวดที่เก้า จบเรื่องสัทธรรมสิบได้แก่โลกุตตรธรรมเก้ากับปริยัติธรรม วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด